สวัสดีครับดรครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านมากนะครับที่ให้เกียรติกับข่าวเที่ยงของเราครับดรฮะหลังจากที่รัฐบาลครับมีการออกมาตรการช็อปช่วยชาติในช่วง
ครับสวัสดีครับ
high season ฮะตามหลักเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยช่วงนี้เนี่ยมีความเหมาะสมแค่ไหนครับที่จะออกมาตรการนี้ครับ
ครับก็จริงๆก็มันก็เป็นไปตาม หลักคิด เรื่องของเศรษฐศาสตร์ว่ากระตุ้นเศรษฐกิจโดยให้คนออกมาใช้จ่าย นะฮะคำว่า
ครับ
consumption นะฮะ ประเด็นก็คือว่า แล้วผลที่ได้เนี่ยมัน มันมากน้อยแค่ไหนแล้วมันคุ้มไหมซึ่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยคนที่จะได้เก็บอย่างดีก็คือสรรพากร
ครับ
นะก็ตามหลักแล้วซึ่งเราเราก็ทำมาหลายครั้งแล้ว
ครับผม
สรรพากรก็น่าจะมีการศึกษาเรื่องนี้ออกมาให้ชัดเจนนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยได้ มีการใช้ประโยชน์ มากน้อยแค่ไหนแล้วก็กลุ่มคนที่ใช้เนี่ยเป็นกลุ่มไหน นะฮะแล้วก็ลักษณะการใช้เนี่ย จริงๆเราก็อาจจะไปมีการศึกษาเพิ่มเติมนะฮะโดย การจัดทำสำรวจ เซอร์เวย์ว่าน่าจะเป็นการใช้เพิ่มเติมหรือว่าเป็นแค่การ ชิฟจากช่วงหนึ่งมาอีกช่วงหนึ่ง
ครับ
เช่นการปกติคนก็จะจับจ่ายต้นต้นปีมกรา
ครับผม
เหมือนกันพอมาจับจ่ายในช่วงปลายเดือนธันวาเนี่ยก็อาจจะเลิก ใช้ในเดือนมกราก็ผลก็อาจจะเกือบจะไม่เคยมีเท่าไหร่ก็เป็นไปได้ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ที่ข้อเท็จจริงของข้อมูลที่ต้องไปศึกษาอีกทีครับ
อืม ครับผมทีนี้มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนฮะเพราะว่าการออกมาตรการเนี่ยออกมาในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ประชาชนเนี่ยส่วนมากก็จะออกไปเที่ยวกันหรือว่านำเงินไปช็อปใช้จ่ายกันอยู่แล้วครับ
นั่นสิก็อันนี้ก็เป็น คำถามหนึ่งที่ คงต้องมีการศึกษานะฮะ
ครับ
เราก็สงสัยได้ว่าเอ๊ะมันเป็นประโยชน์ ชัดเจนแน่นอนสักแค่ไหน แล้วประเด็นหนึ่งก็คือว่าประโยชน์ที่ได้ก็อาจจะไปตกอยู่กับบริษัทใหญ่
ครับ
เช่นห้างต่างๆมากกว่าเพราะว่าพวกนั้น มีการออกไปเสร็จหรือมีอะไรได้แต่ว่า ร้านรวงโดยทั่วไปอาจจะ ไม่ค่อยได้ประโยชน์เพราะว่า มันไม่อยู่ในข่ายที่เขาจะ ทำงานในกลุ่มในลักษณะนี้ได้นะฮะ
ครับผมมาตรการนี้ที่ออกมาฮะช่วยใครบ้างครับดร
เอาแน่ๆเลยก็คือช่วยพวกบริษัทที่ พวกขายเครื่องไฟฟ้านะฮะผมคิดว่า
ครับ
ก็คงคงจะขายของได้เป็นกอบเป็นกำ นะพอสมควรนะฮะ
ครับผม
หรือว่าพวกที่ขาย ของขวัญ ช่วงปลายปี
อืมครับ
นะฮะ ช่วงปลายปีเนี่ยก็ต้องซื้อของเพื่อให้ คนนั้นคนนี้ให้ผู้ใหญ่เหล่านี้เป็นต้น ซึ่งจริงๆปกติก็ทำอยู่บ้างแล้วนะฮะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็มีมาตรการภาษีเนี่ยมาช่วย
ครับผม
ก็ก็แล้วก็อาจจะมีการ พูดง่ายก็คือเปลี่ยนจากการออกใบเสร็จจากที่เป็นบริษัท
ครับ
นำมาเป็นบุคคลธรรมดา เพราะว่ามาหักภาษีได้แต่ถ้าเมื่อก่อนเป็นบริษัทก็อาจจะผลักเข้าเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทเหล่านี้เป็นต้นนะฮะ
อืมครับ ครับผม
อันนี้ก็อาจจะมีพฤติกรรมบ้างซึ่งทั้งหมดนี้ผมคิดว่าอยู่ที่การศึกษาที่คุณต้องมีการศึกษาออกมาเพราะว่าเชื่อได้ว่ารัฐบาลชุดต่อๆไปเนี่ยอนาคตก็อาจจะสนใจที่จะทำลักษณะนี้บ้าง นะอย่างน้อยก็มันก็เป็นการให้ของขวัญปีใหม่กับประชาชนได้เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับผม ท่านดอกเตอร์มองว่ามาตรการนี้ที่ออกมาเนี่ยจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ
มองมองในแง่ของการกระตุ้นเนี่ยผมก็คิดว่าคง อย่างที่เรียนนะฮะก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลที่ต้องไปศึกษาแต่ว่า
ครับ อืม
โดยความรู้สึกที่อาจจะมองในลักษณะนี้ก็คงไม่ได้ ไม่ได้เป็นเป็นตัว ช่วยอะไรมากมายนะฮะแต่ก็เป็น เหมือนกับเป็นกิมมิคนะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่ทำให้มีสีสันบ้างนะครับ
ครับผมครับ สุดท้ายนี้ฮะทางออกที่ดีที่สุดของการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้นทางด้านดรมองว่าควรที่จะทำอะไรบ้างครับ
สำคัญเลยก็คือเรื่องของการแข่งขันของประเทศเมื่อเทียบกับนานาประเทศ นะสองวันนี้ก็มีข่าว ลงในสื่อ ว่ามีธุรกิจที่กำลังเป็นดาวร่วงกับเป็นดาวรุ่ง
ครับ
นะฮะอะไรบ้าง ไอ้ที่เป็นดาวดาวร่วงเนี่ยบางส่วนก็มาจากเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงของความสามารถในการแข่งขันอย่างเช่นพวกโรงงานสิ่งทออาจจะย้ายไปก็ทำให้โรงงานสีย้อม เนี่ยนะอาจจะถูกกระทบได้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเรา ระหว่างการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจให้เข้มแข็ง โดยดูซิว่าเราขาดอะไรก็ใส่เข้าไป เราขาดความรู้หรือเปล่าเรามีการวิจัยเพียงพอไหม
ครับ
นะให้อาจารย์ในมหาวิทยาลัยต่างๆซึ่ง อาจจะไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับโรงงานต่างๆเนี่ยได้มีระบบการทำงานร่วมกันมากขึ้น อย่างเรื่องของ Talent Mobility ของราชมงคล ก็ก็เป็นความพยายามอันหนึ่งนะฮะ
ครับ
เรื่องที่เขาพยายามจะปลุก ให้มี พวกที่เป็นสตาร์ทอัพ นะฮะคือจบมาแล้วอย่าไปคิดแต่จะเป็นข้าราชการที่เป็นลูกจ้างเสียทีเดียว นะฮะจบไปแล้วอาจจะคิดอ่านว่าเออตั้งใจว่าจะต้อง มีธุรกิจของตัวเอง แล้วก็ต้องมีการให้อบรมศึกษาเรื่องนี้อย่างไรกับ ผู้ที่เตรียมตัวจะเข้าสู่ ตลาดแรงงานอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะฮะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเรื่องของการ ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจปรับโครงสร้างปรับความคิดเนี่ยเรื่องเหล่านี้ต้องใช้เวลาอาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวาแต่ก็ต้องเป็นความพยายามที่ต้องใช้ต้องทำเพราะว่า ขณะนี้เรากำลังอยู่ใน ภาวะเศรษฐกิจที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายโดยเฉพาะยิ่ง เรื่องของการมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานะฮะเรื่องของอินเทอร์เน็ต
ครับ
ที่ที่เข้ามา เพราะฉะนั้นจริงๆเราไม่ไม่ไม่ คือต้องมองไทยแลนด์ ห้าจุดศูนย์ ไปละ
ครับผม
นะว่าเราจะก้าวไปสู่ยุคอินเทอร์เน็ตได้อย่างไร โดยให้ทุกคนที่จบมหาลัยอย่างน้อยต้องมีความรู้เกี่ยวกับ Internet of Things เรื่อง Big Data นะฮะ ตัวอย่างหนึ่งคือเขาเขาบอกว่าอาชีพที่จะขาดแคลนมากที่สุดในอนาคตเนี่ย
ครับผม
คือนักสถิติ เพราะข้อมูลมันจะมีเยอะมากแต่เราจะมาหาคนวิเคราะห์ตัวเลขเนี่ย
อืม ครับ
ได้ได้ยากมากเพราะว่ามีน้อย เพราะฉะนั้นนักสถิติเนี่ยเป็นที่ต้องการสูงมากในโลกในอนาคตตัวอย่างนะฮะ
ครับผม ครับ
เพราะเรื่องเรื่องการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจระยะยาวเนี่ยผมอยากจะให้รัฐบาลได้เอาใจใส่มากขึ้น โอเคกระตุ้นเศรษฐกิจทำไปบ้างแต่ก็ไม่ใช่วิธีคำตอบนะฮะมันเหมือนกับจุดไม้ขีดไฟเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเรื่องใหญ่คือจะต้องสร้างกลไกให้เศรษฐกิจไทยเข้มแข็งได้อย่างไรให้คนไทย
ครับ
มีความสามารถในการแข่งขันเทียบกับนานาประเทศโดยเฉพาะประเทศรอบข้างเราทุกวันนี้อย่างเช่น เวียดนาม
ครับ
พม่า กัมพูชา ก็กำลังเปิดประเทศแล้วก็มาแรงมากโดยเฉพาะยิ่งเวียดนาม เผลอๆก็จะแซงเราในไม่กี่ปีข้างหน้า ในทางเศรษฐกิจนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็คงคงเป็นหัวข้อที่รัฐบาลคงต้องเอาใจใส่มากขึ้นครับ
ครับผม ครับผม ครับ เที่ยงนี้ต้องขอบพระคุณท่านดรมากนะครับที่ให้เกียรติกับเรานะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ